ฤดูฝุ่นนี่เป็นคำเรียกเปรียบเปรยสำหรับช่วงเวลาที่บางพื้นที่ต้องเผชิญกับหมอกควันแล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดในช่วงฤดูหนาวแบบนี้แหละครับตอนนี้หลายจังหวัดกำลังเร่งทำงานเชิงรุกเพื่อหวังป้องกันไฟป่าครับซึ่งเป็นสาเหตุหลักของหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือคุณกวิทย์บุญธรรมก็เลยไปลงพื้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มักจะพบจุดความร้อนมากที่สุดในประเทศครับ
ด้วยเป็นพื้นที่กลางหุบเขา อุทยานแห่งชาติแม่ปิง ทำให้บ้านก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูน มักประสบปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกปี โดยเฉพาะจากไฟป่าที่พบจุดความร้อนสูงสุดของจังหวัด ทำให้จังหวัดลำพูน ชมรมผู้รับทุนอนันทมหิดล อุทยานแห่งชาติแม่ปิง ประชุมหารือกับชาวบ้านและท้องถิ่น วางแผนการแก้ปัญหาต้นเหตุของฝุ่นที่เกิดจากไฟป่า และฝุ่นที่เกิดจากการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมโดยเฉพาะข้าวโพดที่เป็นอาชีพหลักของชาวบ้าน ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม เกษตรกรจะนำข้าวโพดมาเข้าโรงสี เศษวัสดุที่เหลือจากพืชผลทางการเกษตร อย่างซังข้าวโพด จะถูกนำไปเป็นอาหารสัตว์แทนการเผา
ไถกบค่ะ ไถกบปลูกปอเทือง เพราะว่ามีเกษตรเข้ามาอบรมอยู่ค่ะ
ก็ไม่มีการเผา
ไม่มีการเผา
อย่างเช่นจากฝักข้าวโพดเนี่ยที่เหลือเนี่ยเราเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปเลี้ยงวัวค่ะ
ก็คือใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดเลย
ใช้ประโยชน์ทั้งหมดเลย
แล้วปัญหาฝุ่นควันที่มันเกิด เกิดตามส่วนใหญ่มันเกิดจากอะไรอะครับ
มันเกิดจากในภูเขาเนาะ ภูเขาเราไม่รู้ว่า ใครไปจูดไฟอ่ะ มันมีหมอกควันอ่ะ เกิดขึ้นอ่ะ
ขณะที่ต้นข้าวโพดหลังเก็บเกี่ยว จะถูกไถกลบทดแทนการเผาตลอด สาม ปีที่ผ่านมา แต่ปัญหาฝุ่นควันที่เกิดจากไฟป่า ยังเป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพของชาวบ้านก้อในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ทีมแพทย์จากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ตรวจสุขภาพปอดของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิง และเด็กนักเรียน โรงเรียนบ้านก้อ รวมถึงกลุ่มเสี่ยงกว่า หนึ่งพัน ตัวอย่างถือเป็นหมุดหมายเริ่มต้น การทำงานเชิงรุกด้านสุขภาพ เพื่อสะท้อนปัญหาฝุ่นควันในพื้นที่
จริงๆสำคัญมากคือการแก้ปัญหาเราต้องรู้ว่าขนาดของปัญหากับปัญหานี้เกิดจากอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้หนึ่งขนาดของปัญหาว่ามีปัญหามากน้อยแค่ไหน อยู่ในกลุ่มประชากรไหนบ้าง และอะไรคือความเสี่ยงของปัญหา โดยดูจากด้านพฤติกรรมด้วยดูข้อมูลทั่วไป หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องวางแผนต่อเนื่องค่ะเพราะครั้งเดียวอาจจะแก้ปัญหาไม่ได้ แต่ถ้าทราบปัญหาเวลาแก้ไขอ่ะมันจะได้ชัดเจนขึ้นแล้วก็ลงลึกขึ้นนะคะ
อืมพื้นที่ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยง
ใช่ค่ะเพราะว่าพื้นที่นี้ก็เป็นถือว่าท็อปหนึ่งในสี่ของพื้นที่เสี่ยงทางภาคเหนือค่ะ
แต่ อืมที่
สำหรับพื้นที่ตำบลก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนถือเป็นพื้นที่นำร่องการขับเคลื่อนแก้ปัญหาไฟป่าและคุณภาพชีวิตภายใต้ชื่อบ้านก้อแซนด์บ็อกซ์ตลอดช่วงสามปีที่ผ่านมา และในปีนี้การแก้ปัญหาในพื้นที่มีการสร้างฝายชะลอน้ำกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า แห่งเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนป่า อุทยานแห่งชาติแม่ปิงที่มีกว่า หกแสนสองหมื่น ไร่ที่กว่าร้อยละเก้าสิบเป็นพื้นที่ป่าเต็งรัง ขณะเดียวกันยังทำงานร่วมกับชาวบ้านทำแนวกันไฟและการเข้ามามีส่วนร่วมเฝ้าระวังไฟป่าในพื้นที่ โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน
และอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าปัญหาฝุ่นควันมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในภาคเหนือ แต่ว่าภาคกลางโดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลเองก็เจอปัญหานี้กันทุกปีนะครับ